มาแล้ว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 ครับใจเย็นนะครับ
พี่ไม่ไหวพี่
เอาเบลเบลมาฝั่งนู้นมา ลืมตาครับ ลืมตาฟังผมทำตามผมนะ
อันนี้คือคนเจ็บหรืออะไรพี่
ขับขับไปแล้วก็ พอเอ
เจ็บ
มันมีหลายคนอยู่ เดี๋ยว ช่วยออกช่วยออกก่อนครับ
สามปอกสี่สามปอกหนึ่งหัว แม่ไปถึงปุ๊บไปฟัง
มีรอยเลือดตรงนี้ โดนยิงไม่รู้
เข้าไม่ได้อะไรไม่ได้ประมาณนี้ คนโดนยิงคนขี่ ไปร้านเลย
เขาคุยโทรศัพท์ครับ
มาด้วย
คนที่ตั้มอะไรครับเขาขี่เสร็จคุยเสร็จ แล้วเขาก็เรือบาขี่มาเขายิงเลยครับสองนัดตรงแขนกับตรงท้องครับแล้วน้าผมก็วิ่ง วิ่งอ้อมไปสองสามรอบครับแล้วน้าผมแอบเขาก็ไป